ทุกคนเชื่อไหมว่าอยู่ที่สปปลาว เรื่องนี้ไม่มีใครได้อันดับ 1 เหมือนสปปลาว สปปลาวได้อันดับ 1 ในการดื่มแอลกอฮอล์ที่ทั่วโลกเขาสำรวจมาแล้ว อยู่ในโลกใบนี้ไม่ว่าทวีปไหน ไม่ว่าประเทศไหน สู้สปปลาวไม่ได้ เรื่องดื่มแอลกอฮอล์ สปปลาวได้รางวัลอันดับ 1 ในการดื่มแอลกอฮอล์ ถ้าใครได้ไปเที่ยวสปปลาว คนคนนั้นจะได้รู้ว่าสาวลาว แม่ป้าชาวลาว หรือว่าคุณลุงชาวลาว หรือว่าเด็กน้อยชาวลาว จะดื่มเบียร์เยอะมาก งานแต่งงานหนึ่งหมด 80-90 ลังครับ งานขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านผมเอง 4-5 วันก่อน หมด 95 ลังครับทุกคนเนาะ บ่าวต้นจะไปให้ดูคลิปพิธีกรนักพูดคนหนึ่ง เขาพูดว่า ดีใจไหมที่สปปลาว ได้รางวัลอันดับ 1 ในการดื่มแอลกอฮอล์ ไปดูด้วยกันทุกคน
ได้อันดับ 1 ในการดื่มเครื่องดื่มที่มีธาตุเหล้า พวกเฮาควรดีใจหรือควรเสียใจที่เฮาได้อันดับ 1 ตอนนี้ ดีใจ เป็นหยังพวกเฮาจึงได้ที่ 1 ฮู้บ่ พวกเฮาสร้างโอกาสในการดื่มหลายโพด เอาเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มังกรไป ปีใหม่สากล พวกเฮาเฮ็ดหยัง กิน วันวาเลนไทน์เฮ็ดหยัง กิน วันที่ 8 เดือน 3 เฮ็ดหยัง กิน วันบุญปีใหม่ลาวเฮ็ดหยัง กิน กินนี่มีกินก่อนมื้อบุญอีกได๋ ในระหว่างมื้อบุญก็กิน หลังมื้อบุญก็กิน นอกจากนั้นยังมีหยังอีก วันเกิดข่อยเชิญเจ้ามาเฮ็ดหยัง กิน วันเกิดเจ้าเชิญข่อยไปเฮ็ดหยัง กิน วันเกิดลูกข่อยเชิญเจ้ามาเฮ็ดหยัง กิน ซื้อโทรศัพท์ใหม่ กิน เสังบ่ได้ กิน ซื้อรถใหม่ กิน โทรศัพท์เสีย กิน อกหัก กิน เดี๋ยวนี้มีฮอดโหด ซ้ำเบียร์ก็ยังกิน น้ำก้อนเหลือ ซ้ำน้ำก้อนก็กิน ฉะนั้นเฮาหลุดผ่อนการสร้างโอกาสตัวนี้ดีกว่า ถ้าหากผู้ใดอยากได้
โอ้โห ทุกคนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะงานวันเกิด งานขึ้นบ้านใหม่ งานรับปริญญา ซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์หาย ตกงาน ได้งานใหม่ เลิกกับแฟน ทุกสิ่งทุกอย่าง ดื่มหมด วันเกิดลูก วันเกิดลูก แต่พ่อแม่เมา ดำนาเสร็จ กิน เกี่ยวข้าวเสร็จ กิน กลับจากกรุงเทพ กิน งานรับขวัญ ผูกแขน กิน กินไม่ใช่กินน้อยๆนะทุกคนเนาะ ไม่ใช่กินน้อยๆนะ กินข้ามวันข้ามคืนนะครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นงานแต่งเนาะ เขาก็กินถึงพรุ่งนี้อ่ะ กินถึงพรุ่งนี้ ไม่รู้เขาเอาเงินมาจากไหนทุกคน อันนี้คือเราพูดตามความจริงแล้วนะ สังคมมันต้องเป็นแบบนี้ครับ ไม่ว่าแต่บ้านคนอื่น บ้านผมก็เหมือนกัน ผัวเมียกิน แต่ก่อนนี่โอเคนะ คือตอนนี้โอ้โห กินเยอะมาก กินเยอะจริงๆ บุญบ้านเนี่ยนะ บุญบ้านเนี่ย ก็ต้องกิน 2 มื้อ 2 คืน ทำห้องน้ำเสร็จ กินเบียร์ สร้างบ้านเสร็จ กินเบียร์ สรุปงานเสร็จ กินเบียร์ สุดยอด วันอาทิตย์ไม่มีอะไรทำ กินเบียร์ ถามว่าคนที่กินมีเงินไหม ไม่มีครับทุกคน อันนี้คือเราพูดตามความจริง ไม่มีครับ นี่แหละมันสื่อ มันส่อให้เห็นว่าสังคมที่ไม่พัฒนา คนที่ไม่พัฒนา ถ้าคนที่พัฒนาเขาจะกินทำไมเบียร์ กินทุกวัน เขาไม่กินนะครับ บ่าวต้นขออนุญาตพูดถึงประเทศไทย ประเทศไทยเห็นไหมคนรวยๆเขากินเบียร์ อยู่ในหมู่บ้านที่บ่าวต้นอยู่ มีคนรวยทั้งนั้น เขากินเบียร์ไหม เขาไม่กินนะครับทุกคน เงินเขาเยอะไหม เงินเขาเยอะแยะ รถบ้านหนึ่งสองสามคันรถ แต่ว่าคนที่กินเบียร์เป็นอันดับ 1 อ่ะ ที่บ้านมีไหม ไม่มีครับทุกคน อาหาร การอยู่การกินก็ยังขาดๆเขินๆ แต่ว่าถึงเวลากินเบียร์ ถ้าบ่าวต้นกลับบ้านเนี่ย เพื่อนบ่าวต้นเห็นเนี่ย เอ้ย มาจากกรุงเทพฯ เลี้ยงเบียร์นะ ไม่พูดอื่นไกล เห็นหน้าขอกินเบียร์เลย ถ้าเรามาจากกรุงเทพฯนะ ถ้าเรามาทำงานจากกรุงเทพฯ เห็นหน้าขอกินเบียร์เลย เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นจึงกลับบ้านเนี่ย คนไหนที่แบบขอกินเบียร์กับบ่าวต้น บ่าวต้นไม่ชอบจริงๆ ไม่ชอบเนาะ น้องมนต์จะถามว่าทำไมแบบว่าเพื่อนถามก็ยิง คือบ่าวต้นไม่ชอบไหม เห็นหน้าแล้วขอกินเบียร์ มันมีประโยชน์อะไรบ้าง ทำไมไม่ถามเราอย่างอื่น ทำไมต้องถามกินเบียร์ ถ้าชวน เออ มาจากกรุงเทพฯไปทำบุญที่นู่นที่นี่ไหม ไปช่วยเหลือคนที่นู่นที่นี่ไหม เออ อันนั้นบ่าวต้นชอบครับ ถ้าเห็นหน้าแล้วขอกินเบียร์เนี่ย บ่าวต้นไม่ชอบ ถ้าชวนผมไปทำบุญ แจกอาหารให้เด็กๆ อันนั้นบ่าวต้นชอบครับ บ่าวต้นอยากไปครับ เพราะมันมีประโยชน์ แต่กินเบียร์ กินไปก็เมา เงินในกระเป๋าก็หมด บางคนเซ็นกินนะครับทุกคน บางคนติดหนี้กิน อันนี้คือเรื่องจริงครับ งานแต่งงานหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยๆ ต้องมี 50 ลัง ลังหนึ่งมี 12 ขวด มันต้องมี 50 ลัง คืองานธรรมดานะ งานแบบว่าชาวบ้านธรรมดา ถ้าลูกสาวตำรวจ หรือลูกชายตำรวจ ลูก ผอ. โรงเรียนแต่งงานเนี่ย เขาไม่พูดถึง 50 ลัง มันต้อง 200 ลังขึ้นไป เบียร์ต้อง 200 ลัง ถ้าเป็นครูอาจารย์แต่งงานยิ่งหนัก เพราะว่าเชิญแขกมาเยอะ กินกัน กินตั้งแต่ยังไม่แต่งเลย มาคุย วางแผนงานกันก็กินกันแล้ว กินจริงๆ นะครับทุกคน กินจริงๆ เนาะ เด็กอายุ 14 ก็กินได้แล้วครับ เด็กอายุ 14 กินแล้วครับ ตอนนี้คือหนักมาก คือตอน ม.ต้นเนี่ย ม.ต้นเข้าเรียน ม.2 เนี่ย ม.ต้นยังไม่ได้กินนะครับทุกคน เบียร์ยังไม่เคยกินนะครับ คือตอนนี้เด็กน้อย เด็ก ป.5 ก็กินกันแล้วครับ 13 14 ปีกินกันแล้ว ถามว่ามีกฎหมายไหม มีกฎหมายห้ามเด็กซื้อไหม ไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะ ถ้ามี ทำไมเด็กยังซื้อได้อยู่ เด็กยังซื้อได้อยู่ ทำไม นี่แหละที่ผมบอกว่าสังคมมันเปื่อยเยื่อย สังคมที่ การที่เราพัฒนาประเทศเนี่ย การที่เราจะพัฒนาประเทศเนี่ย เราต้องพัฒนาคนก่อนนะครับ ถ้าคนแบบหลงกับสิ่งมึนเมาแบบนี้ ประเทศก็พัฒนายากครับ อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ผมไม่ได้เรียนสูง อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผม ถ้าเราจะพัฒนาประเทศเนี่ย เราต้องพัฒนาคนก่อน อันนี้คือคนในประเทศหลงกับสิ่งมึนเมา แอลกอฮอล์ เหล้าเบียร์ และจะเอาอะไรมาเจริญ เพราะว่าความคิดและตัวของเขาเองก็ยังไม่เจริญ ชอบกินจริงๆ ทุกคน ถูกแล้วที่โครงการระดับโลกเขาจัดให้ สปป.ลาว เป็นอันดับ 1 ในเรื่องดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ถามว่าอยากได้ไหมรางวัลอันดับ 1 ไม่ได้อยากได้ครับทุกคน ถ้ารางวัลอันดับ 1 สปป.ลาว ถนนดีที่สุดในโลก อยากได้ อยากได้ครับ สปป.ลาว มีเศรษฐกิจติด 1 ใน 5 ของโลก อันนั้นอยากได้ยินครับ แต่ว่า สปป.ลาว ติดอันดับ 1 ในเรื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันนั้นไม่ชอบจริงๆ ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ